สวัสดีครับแฟนบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ต้องขอบคุณ คุณชัยณรงค์บุญทองนะครับที่มาคอมเมนต์ มีความมั่นอกมั่นใจ มี passion ที่ดีนะครับ บอกว่าในยุคของโค้ชอิชิและมาดามแป้งเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในทีมชาติไทยเราแล้วนะครับโอกาสที่เราจะเสมอหรือชนะเกาหลีมี ถูกต้องครับเราต้องคิดแบบนี้เพราะว่ามันจะได้เป็นแรงหนุนกำลังใจเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจภายในจริงครับเราจะเห็นว่าทีมชาติไทยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยบางแมตช์ที่มีกำลังใจเต็มเปี่ยมก็เล่นดีแบบน่าใจหายเลย แรงฮึดนะครับ energy ภายในที่มันจะ สามารถนำมาใช้ในการแข่งขันเนี่ย อะดรีนาลีนนะครับ หรือหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นพลังแฝงในตัวนักกีฬาเนี่ย เมื่อมันออกมาบวกกับประสบการณ์เนี่ยเราอายุ 25 ปีนะครับทีมชาติเกาหลีเขาก็อายุ 25 ปีเหมือนกัน ประสบการณ์เขาอาจจะมีบางส่วนที่อยู่ในแง่มุมที่อาจจะเหนือกว่าเราแต่เราก็ผ่านประสบการณ์ในการเตะมาตั้งแต่ระดับเยาวชนมาตั้งแต่อะคาเดมี่เหมือนกัน 25 ปีในชีวิต 10 กว่าปีในการเตะฟุตบอลมันไม่ต่างกันหรอกครับ มันอยู่ที่ passion ความคุ้นเคยแล้วก็ความรู้สึก ในการที่จะเล่นแล้วดันขับดันพลังออกมา ทุกสิ่งทุกอย่างมาเรียนรู้ในลีกเราไทยลีกเราก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ นะครับในการที่เล่นมันยกระดับขึ้นมาเยอะแล้วสิ่งที่ผมมองเห็นวันนี้นะผมภูมิใจมากเลยนะครับดีใจมากเลยในการเล่น ในแมตช์ที่บุรีรัมย์เจอกับทรูแบงคอกเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า นักเตะไทยเราโดยเฉพาะนักเตะทีมชาติกัปตันทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยนักเตะที่อยู่ใน Hall of Fame นะครับแข่งขันเกิน100แมตช์ให้กับทีมชาติไทย อย่างธีราทรบุญมาทันหรือโกอุ้มของเราเนี่ย passion ดีมากครับเป็นผู้ปลุกเร้ากำลังใจ น้องๆนะครับเพื่อนๆนักเตะในทีมชาติไทยและเป็นกัปตัน ในอดีตธีราทรบุญมาทันเนี่ยเป็นนักเตะที่ เป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีความสามารถมากในการแข่งขันในยุคก่อนนะครับตั้งแต่ยุคซิโก้นั่นแหละครับยุคเจชนาธิปที่กำลังรุ่งเรืองในช่วงนั้น แล้วหลังจากนั้นมานะครับเขาไปค้าแข่งที่เจลีกกลับมานะครับพร้อมกับฟอร์มการเล่นที่ผิดหูผิดตาครับอยู่ในระดับคลาสระดับเอเชียครับ ตรงนี้เรายืนยันเลย นะครับเมื่อก่อนธีราทรบุญมาทันเนี่ยเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะเลือดร้อน นะครับดุดัน เล่นเต็มร้อยทุกแมตช์นะครับทุ่มเทให้กับทีมชาติเต็มที่ณวันนี้ธีราทรบุญมาทันเนี่ย มีความสุขุมเยือกเย็นครับเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะ และที่สำคัญคือเขามีความเฉียบขาด ลูกแอสซิสต์ลูกส่งลูกอ่านเกมต่างๆในการเล่นในระดับเอเชียเนี่ยต้องยกให้เขาเลยครับลูกที่เขาแอสซิสต์ นะครับให้กับ ศูนย์หน้า ชาวบราซิลในการทำประตู แล้วก็สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในแมตช์ที่ บุรีรัมย์เจอกับทรูแบงคอกเราต้องบอกไว้เลยครับว่าระดับการเล่นของนักเตะต่างชาติที่อยู่ที่บุรีรัมย์ซึ่งอยู่ในมาตรฐานระดับโลกหรือระดับ แนวหน้าของ ลีกเราเนี่ย ถือว่าธีราทรบุญมาทันเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับอยู่ในระดับเดียวกันเลย ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกดีใจมากว่าการยกระดับของนักเตะไทยขึ้นมาในระดับนี้เนี่ย ผมบอกไว้เลยครับ มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่ทุกคนนะครับ ยกระดับขึ้นมาฟอร์มการเล่นที่ผมพอใจมากตอนนี้นะฮะ อย่าง เอเลียสดอลเลาะนะครับจากสโมสรบาลีเนี่ย เขามาเล่นทีมชาติไทยในยุคอิชิเนี่ย ด้วยการที่ทุ่มเท เล่นตามระเบียบวินัยแล้วก็ จุดพลาดของเขาน้อยมาก นะครับนิโคลัสมิเกลสันเนี่ย เขาเล่นทุ่มเทเต็มร้อยให้กับทีมชาติไทย passion ของนิโคลัสมิเคลสันแล้วก็โกอุ้มเนี่ย นักเตะไทยทุกคนควรจะเป็นตัวอย่างครับว่าในการเล่นเพื่อชาติเล่นให้กับทีมชาติเนี่ยการทุ่มเทของเขาพวกเขาเหล่านี้เนี่ย คือตัวอย่างที่เราจะต้องมองว่านี่แหละครับคือแนวโน้มที่เราจะสามารถก้าวไปสู่ระดับเอเชียหรือระดับโลกได้เพราะนักเตะเหล่านี้แสดงให้เห็นถึง ความตั้งใจจริงในการเล่นนะครับไม่ได้ด้อยไปกว่าการเล่นให้กับสโมสรเลย นี่คือร้อยเต็มร้อยครับ เต็มร้อย พีรดล ฉ่ำรัศมีซึ่งเป็นนักเตะที่เข้ามาในระยะหลังนะครับ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างแต่ในยุคอิชิเนี่ยเขามีโอกาสได้ลงนะครับ แสดงความสามารถออกมาหลากหลายมากครับพีรดลเล่นได้หลายรูปแบบมาก นะครับทำให้รู้สึกว่า นี่แหละครับเป็นสิ่งที่มันสามารถทั้งด้านความฟิตทางด้านการเล่น 100% 90 นาทีเนี่ยต้องยกให้พีรดลเลย อันนี้ผมชอบมากแต่ไม่รู้ว่าในทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้ลงมากแค่ไหน ส่วนศูนย์หน้าของเราเนี่ย ทางด้านสุพนัทเหมือนตาเนี่ยยังไม่ได้แสดงความสามารถมากเพียงพอ ยังจุดระเบิดไม่ขึ้นนะครับ ก็คิดว่าทาง คุณตุ๊กนะครับปิยพงษ์ผิวอ่อน ตอนนี้เป็นฝ่ายเทคนิคของทีมชาติไทยไปแล้วนะครับก็น่าจะมีวิธีการทำให้ เจ้าแบงค์เนี่ยจุดระเบิดขึ้นมาได้ ส่วนทางด้านพี่ชายครับสุประโชคสารชาติตอนนี้กำลัง top form อยู่ที่เจลีก นะครับเป็นตัวหลักเลยนะครับให้กับซัปโปโรเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ ตอนนี้ก็ 50-50 ยังไม่ 100% นะครับว่าสุประโชคเจ็บหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่มีแถลงการใดๆและคิดว่าน่าจะเป็นการบาดเจ็บเล็กน้อย ใน นัดที่แล้วนะครับในการแข่งขันนัดก่อนหน้านี้นะครับที่โดน ผู้เล่นญี่ปุ่นเนี่ยทำฟาวล์นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะมาเล่นกับทีมชาติไทยในแมตช์วันที่ 21 นี้นะครับเราก็รอดูข่าวอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไงมั่งในกรณีของสุประโชค ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่า ทีมชาติไทยตอนนี้ เหมือนกับ อยู่ในระหว่างที่มีการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่น เปลี่ยนยุคมาจากยุคมาโน่โพกิ้งนะครับมาหายุคอิชิ ยุคมาโน่ก็ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีก็โอเคนะครับแต่มันเป็นลักษณะการเล่นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ที่ผมพูดในคลิปที่แล้วคือ วิธีการเล่นของวิธีการโค้ชของอิชินี่แหละครับที่จะนำพาทีมชาติไทยเนี่ยไปสู่ระดับที่สูงขึ้น และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับมันมีอยู่2ข้อ นะครับหนึ่งเราอย่าหันมองกลับมาข้างหลัง เราอย่ามาอะไรอาวรณ์ฟอร์มการเล่นวิธีการเล่นแบบเดิม เดินหน้าก็เดินหน้าไปให้สุดจะแพ้บ้างชนะบ้างแต่ก็ต้องมั่นใจในวิธีการนี้ต้องมั่นคง การและข้อที่2คือการเชียร์ของทีมชาติไทย ของกองเชียร์ทีมชาติไทยเนี่ยจะต้องมีความมั่นคงด้วยในการเชียร์นะครับ เรามาเป็นครอบครัวฟุตบอลแล้วมันมีมุมมองที่เรามองเห็นบางสิ่งบางอย่างนะครับในการก้าวไปของทีมชาติไทยมาช่วยกันผลักดันฮะ ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนไปแล้ว โอกาสอย่างไรหรือที่เราจะไปถึงระดับเอเชียหรือระดับโลกเนี่ย นะครับผมคิดว่ามันมีแล้ว นะครับมันแล้วแต่ว่าใครจะมองเห็นแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่มาติดตามฟังเนี่ย มาฟังที่ผมพูดแล้วท่านเองก็คิดมาก่อนแล้วเนี่ยเรามีทัศนคติเดียวกัน ว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วและตอนนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆครอบครัวฟุตบอลที่เข้ามาฟังรายการผมเนี่ย พอจะทราบแล้วว่าเราจะไประดับท็อปเอเชียหรือระดับไปฟุตบอลโลกแล้วจะไปยังไงเนี่ย ทุกคนต่างเห็นแล้วนะครับความรู้สึกมันจับได้แต่คำอธิบายมันพูดยากหน่อย แล้วก็อย่างไรก็ตามแต่ครับผมขอพูดเรื่องนี้หน่อย เท่าที่ผ่านมานี่ผมเห็นมี ท่านผู้ฟังหลายท่านนะครับ ก็อาจจะเป็น มาฟังชั่วคราวหรือไม่ได้มาฟังประจำอะไรก็ตามแต่กับช่องภคินชาแนลเนี่ย ได้มีทัศนคติว่าตอนนี้คัดเลือกฟุตบอลโลกรอบที่2เนี่ย ที่เราอยู่ร่วมสายแล้วกับเกาหลีจีนแล้วก็สิงคโปร์เนี่ย หลายๆคนบอกว่าตอนนี้จีนมีสถานภาพที่ ดีกว่าไทย นะครับในการที่จะเข้ารอบที่3ในรอบต่อไป ผมมีความสงสัยมากนะครับว่าเอ๊ะคุณก็เป็นคนไทยนะ หนึ่งข้อที่1คุณเป็นคนไทย2คุณดูฟุตบอลไทยมานานแค่ไหนถ้าดูมานานแล้วทำไม คุณมีทัศนคติและศรัทธาแบบนี้กับช้างศึก นะครับ ฟุตบอลจีนเนี่ย ข้อเหตุผลที่มีอยู่ข้อเดียวจริงๆที่หลายคนบอกว่าโอกาสจีนจะมีมากกว่าไทยในรอบนี้ที่จะเข้า รอบต่อไปกับเกาหลีเนี่ย มันมีอยู่ข้อเดียวจริงคือจีนสามารถมาเอาชนะไทยได้ในยุคของมาโน่โพกิ้งเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ใช่ไหมครับ ชนะเนี่ยมันชนะแบบชนะลูกเดียวครับชนะแบบสูสี ชนะแบบเราไม่น่าแพ้ด้วย จริงครับมาชนะเราในบ้าน แต่อย่าลืมนะครับเรายังไม่ได้ไปแข่งกับเขาในบ้านเหมือนกัน และการชนะครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็นการชนะที่มันมีอะไรผิดพลาดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวผู้เล่นไทย มันมีอะไรผิดพลาดบางอย่างเกี่ยวกับแท็กติกในการเล่น มันมีความสูสีและเราไม่ได้แพ้แบบขาดลอย แต่วันนี้ท่านอย่าลืมนะครับเราเปลี่ยนไปแล้ว เราอยู่ในยุคของโค้ชใหม่คืออิชิซึ่งสร้างผลงานได้ดีในเอเชียนคัพ และข้อที่2ข้อแรกผมบอกไปแล้วครับว่ามันเป็นการแพ้แบบสูสี ข้อต่อมาก็คือ ตอนนี้ทีมชาติไทยเราอยู่อันดับ2รองจากเกาหลีครับเห็นทนโทษเลยในตารางอ่ะ ท่านเป็นคนไทยหรือเป็นคนจีนฮะท่านถึงบอกว่าจีนเหนือกว่าเราตอนเนี้ย ตอนนี้เราอยู่อันดับ2รองจากเกาหลีคะแนนเท่ากันกับจีน ถ้าจะมีกฎโกเวหรือกฎ ชนะนอกบ้านเนี่ย ลูกได้เสียเราเหนือกว่าจีนทั้ง3ลูกนะครับ หรือเราจะงอมืองอเท้าไปแพ้จีนที่บ้านเหรอ ในเดือนมิถุนายนนะ คือเอาตัวสำรองขนตัวสำรองไปแพ้จีนที่บ้านหรือเสมอจีนที่บ้านไม่รู้แล้วรู้รอดสิครับถ้างั้นนะ ก็แสดงว่า passion ในการสู้คุณไม่มีเลย ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่า เอ๊ะเมื่อไหร่นะ จะหมดคนที่มีทัศนคติแบบไม่สู้ แล้วมีทัศนคติยกย่องคนอื่นมากกว่าทีมชาติตัวเองเลยอยู่ คลิปนี้ผมขอพูดตรงนะ เพราะว่ามันบ่อนทำลายเหลือเกินครับวิธีคิดแบบเนี้ย คิดได้ครับ คิดได้ แต่ นะครับวิธีการพูดเราน่าจะเป็นแบบว่า นะจีนเขาน่าจะมีโอกาสเพราะเขามาชนะไทยที่บ้าน เราอาจจะไป ที่บ้านเขาอาจจะเล่นยากหน่อยตรงนี้ไทยต้องพยายามนะตอนนี้เราต้องพยายามพูดแบบนี้ดูดีครับโอเคเข้าใจได้ แต่ถ้ามาฟันธงบอกว่าตอนนี้จีนเหนือกว่าเรายังไงเราก็ตกรอบจีนมีโอกาสกับเรามากมายมาชนะเราถึงบ้าน โอไทยไม่มีโอกาสหรอกคุณพูดแบบนี้คุณก็ไปอยู่จีนนะไม่ต้องอยู่ไทยหรอก แบบนี้ต้องหยุดเลยครับ และผมบอกไว้เลยครับว่าถ้าคุณเชียร์ฟุตบอลหรือว่ารักทีมชาติไทยแบบนี้เนี่ย โอกาสที่เราจะก้าวหน้าไปมันแทบจะไม่มีเลย ต้องขออภัยนะคลิปนี้ผมพูดตรงนะไม่มีความคอมเลยนะครับ ผมถามว่าทีมชาติจีนได้เปรียบเราตรงไหน คะแนนเราตอนนี้3เท่ากันกับเขา ลูกได้เสียเราดีกว่าเขา3ลูก เขาก็ต้องเจอเกาหลีเหมือนเรา นะครับ เราเสียเปรียบจีนตรงไหนผมไม่เข้าใจ มันมีข้อเดียวคือคุณบอกว่าจีนมาชนะเราในบ้าน แล้วคุณคิดว่าเราจะไปชนะจีนในบ้านไม่ได้หรือแล้วคุณไม่ดูเหรอว่าที่เราแพ้ในบ้านเมื่อกี้มันเป็นเหตุให้มาโน่โพกิ้งจะต้องออกจากตำแหน่งเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าโอกาสที่เราจะชนะจีนมันมี แต่มันมีปัญหาอะไรเรื่องอะไรผมไม่พูดเพราะว่าผมเห็นใจมาโน่โพกิ้งเพราะว่าเขาสร้างผลงานให้กับทีมชาติไทยได้ดีตลอดมาผมก็รู้สึกรักเขาเหมือนกันนะ ไม่ใช่ชาวไทยไม่รักมาโน่โพกิ้งนะ ในการที่เขาผิดพลาดอะไรก็ตามแต่ในการแพ้จีนในบ้านในปลายปีที่แล้วเนี่ย นะครับเราให้อภัย แล้วเขาก็ยังแก้มือไปเอาชนะสิงคโปร์ได้ตรงนี้เราไม่ได้ว่ากันเราจะไม่ตอกย้ำเรื่องนี้ เพียงแต่ว่าผมอยากจะพูดคำเดียวว่าเหตุที่เราแพ้จีนครั้งที่แล้วเนี่ย แพ้แค่ลูกเดียวแล้วแพ้แบบเราไม่น่าแพ้ด้วยเนี่ย ผมไม่ถือว่าอยู่ในหัวใจผมเลยในแมตช์เนี่ย นะครับมันต้องเอาใหม่ทีมชาติไทยต้องไม่เป็นแบบนี้และเราจะต้องบุกไปเอาชนะจีนที่บ้านให้ได้ และตอนนี้นะกฎการทำประตูอะไรก็ตามแต่ถ้าเราไปชนะเขาได้1ลูกเราก็เข้ารอบครับ เพราะว่าตอนนี้ประตูได้เสียเราเหนือกว่าเขาอยู่3ลูก โอกาสที่จะเสมอหรือแพ้จีนเนี่ยมีไหมมีครับ มีแต่โอกาสที่เราจะสามารถเอาชนะสิงคโปร์ได้รวดและสิงคโปร์จะเสมอหรือแพ้จีนมีไหมทำไมคุณไม่พูดมุมนี้ฮะ โอกาสที่จีนจะมาเสมอหรือแพ้สิงคโปร์มีไหม ถ้าเกิดจีนมาเสมอหรือแพ้สิงคโปร์ก็จบเรื่องเลยครับงานเนี้ย แล้วผมถามคำถามต่อกลับไปว่าจีนเหนือกว่าเราตรงไหน ถ้าพูดแบบนี้ก็คือคุณไม่เชื่อมั่นในทีมชาติตัวเอง เนี่ยผมขอเคลียร์ทัศนคติหน่อยนะครับ การแข่งขันเนชั่นคัพที่ผ่านมาเนี่ยจีนก็ตกรอบมาทำผลงานได้ไม่เท่าไทย เละเทะครับตอนนี้สภาพทีมชาติจีนเป็นยังไงคุณต้องอัปเดตล่าสุดสิครับในการมองและคุณต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ทีมชาติไทยเป็น นะครับ อยุธยามีไส้ศึกนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยก็มีไส้ศึกเยอะเหมือนกัน ไอ้สิ่งที่มันเป็นแบบนี้แหละครับทำให้วงการฟุตบอลไทยไม่เจริญ มันอาจจะเป็นกลุ่มน้อยก็ช่างแต่กลุ่มน้อยอย่างนี้แหละครับมันจะแผ่กระจายไปเป็นกลุ่มใหญ่ มุมมองที่ไม่ชัดเจนมุมมองที่ไม่มีจิตใจที่ฮึกเหิมหรือไม่มีจิตใจที่รักชาติเนี่ยถ้ามันแพร่เข้าไปในนักเตะนักกีฬาของเราเนี่ยทีมชาติไทยเราจบเห่เลยครับ มุมมองแบบนี้ต้องไม่มีครับสู้จนถึงนาทีสุดท้าย ฟุตบอลเตะกันเนี่ยนะครับในครึ่งแรกครึ่งหลังโดนเขานำอยู่ 2-0 ครึ่งหลังตีตื้นมาได้ทดนาทีบาดเจ็บนาทีสุดท้ายจริงเนี่ยถ้ามามีคนแบบคุณไปเตะอยู่ในสนามเนี่ย รับรองครับ ยังไงก็แพ้เพราะคุณบอกว่าโอ้โหเล่นมาขนาดนี้ยังไงก็แพ้แล้วเขานำหนึ่งลูก นาทีสุดท้ายคุณเห็นไหมครับณวันนี้คุณเห็นมากี่คู่แล้วนาทีทดบาดเจ็บสุดท้ายเนี่ย สามารถตีเสมอหรือชนะกันได้เพราะเขาสู้ถึงเฮือกสุดท้าย นาทีสุดท้าย นักเตะที่สู้แบบนี้เนี่ยถึงแพ้เราก็เชียร์ครับ ถึงทีมชาติไทยจะตกรอบผมก็เชียร์ครับ แต่ถ้ามี passion แบบนี้ในวิธีการคิดว่า ยังไงเราก็แพ้เขาเหนือกว่าเราตลอดเวลาเนี่ย ผมบอกไว้เลยครับนักเตะแบบนี้ผมไม่เชียร์นะครับและกองเชียร์แบบนี้ จะไม่มีทางทำให้ทีมชาติไทยเจริญก้าวหน้าไปได้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดแบบไหนครับ อันนี้ผมพูดด้วยรัก นะครับผมไม่อยากจะให้มีวิธีคิดแบบนี้หลงเหลืออยู่ใน ครอบครัวฟุตบอลไทยเลยเพราะว่ามันเป็นทัศนคติที่แย่มาก นะครับคลิปนี้ผมขอพูดแบบนี้หน่อยต้องกล่าวขออภัยทุกท่านนะครับ